ซึ่งวันนี้แน่นอนนะคะว่าเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่เราต้องคุยกันไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของเหตุเพลิงไหม้นะคะโรงงานที่จังหวัดระยองนะคะซึ่งเป็นโรงงานหรือว่าบางคนก็บอกเป็นโกดังที่เก็บกากอุตสาหกรรมต่างๆนะคะแล้วก็ปรากฏว่าโอ้โหเห็นนะภาพเห็นคลิปนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเป็นห่วงเป็นกังวลใจเหมือนกันเพราะว่าก็มีการอพยพประชาชนด้วยนะคะซึ่งนะวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยเราทราบเลยว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการทำงาน
ฮะ อืม ถูกต้องครับ ใช่ อืม ครับ ฮะ ใช่ครับ
นะกันโอ้โหแบบว่าเครียดมากนะคะทั้งการประชุมการหารือการวางแผน
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าเห็นบอกว่าเมื่อตอน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย
อืม
มีเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วก็มีเปลวไฟลุกโชนมาบริเวณภายในพื้นที่โรงงานอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวล
ครับ อืม ครับ
จะได้ไปเรียนสอบถามท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
ครับ
นะคะท่านกัญชัยเทพวรชัยตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองผู้ว่าคะ
อืมครับผม สวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมรองกันไทยครับ
ค่ะนะคะท่านคะเอ่อถามถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่จังหวัดระยองซึ่งวันนี้เราตาม
อืม ครับ
เหตุกันมาหลายๆคนคงรับทราบแล้วสรุปแล้วเนี่ยเมื่อตอนหกโมงเย็นเห็นมีรายงานข่าวว่าสามารถที่จะคุมเพลิงได้บางพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ เมื่อเมื่อเวลาเย็นนี้ก็คุมเพลิงไว้ไม่ให้กระจายลุกลามนะฮะแต่ว่าเมื่อเมื่อตอนเวลาประมาณทุ่มกว่า
ครับ
ก็มีระเบิด อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ไฟลุก ก็คาดว่าน่าจะ สารและสารตัวโซเวนนะฮะที่อยู่
ค่ะ
ครับ
ในถังสองร้อยลิตร อาจจะรับแรงดันแล้วก็ปะทุขึ้นมาฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะถามนิดนึงค่ะตรง
ครับ
พื้นที่โรงงานที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่โซนกี่โกดังคะ
ครับพื้นที่โรงงานก็จะมีมีประมาณห้าห้าห้าโซนนะฮะห้าโกดังที่ไหม้ไปเกือบทุกโกดังนะฮะตอนนี้เหลือโกดังที่หนึ่งที่ยังไม่ไหม้ครับ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ว่าแต่ละโกดังก็ไหม้ไม่หมดครับไหม้ส่วนแต่ละส่วนของโกดังไปครับ
อืมค่ะนะคะ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังยังอยู่หน้างาน
ครับ
ก็คอยบัญชาการเหตุการณ์
ค่ะ
อ่าดับเพลิงอยู่ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
นะท่านรองผู้ว่าคะเหตุการณ์ที่บอกว่าตอนทุ่มกว่าๆที่มีเสียงระเบิดดังตู้มออกมาอีกทีนึงแล้วก็มันมีแสงเพลิงลุกขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ครับ
เออมันรุนแรงขนาดไหนอะคะ
ครับก็จะจะรุนแรงแค่ขึ้นไปทั้งบนฟ้านะฮะเนื่องจากว่า ไม่ได้กระจายไปทางด้านข้างครับก็จะ พวยพุ่งขึ้นด้านบนครับเพราะเหตุ
อืม
เป็นเปลวเพลิงแล้วก็สลายไปแล้วก็เงียบลงไปฮะน่าจะเกิดจากเบิร์นไปฮะ
อ๋อ ครับครับครับ
อืมค่ะ
ท่านรองครับทีนี้ต้องเรียนถามจากสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยมีปัญหาเรื่องของลมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นอุปสรรคไหมฮะ
ครับตอนนี้ลมลมที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยลมสงบฮะควันก็จะลอยขึ้นไปข้างบนฮะยังไม่ได้ลามไปทิศไหน
อืม
อืมค่ะ
แต่ช่วงช่วงกลางวัน ก็ลมจะพัดจากทิศใต้ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านอยู่ในละแวกนั้นซึ่งประมาณสามกิโลเมตรนะฮะได้รับผลกระทบ
ครับ
ก็ได้ประกาศแล้วก็ ทำแผนให้อพยพมาอยู่ในจุดที่ที่เหมาะสมฮะที่อบต.ได้ทำไว้ให้
ค่ะ
อืม
อืมค่ะเบื้องต้นเนี่ยมีประชาชนได้รับผลกระทบทั้งหมดกี่รายอะคะ
ครับ
ตอนนี้ ไม่ผู้ที่ได้รับผลกระทบอ่ะอพยพมาประมาณห้าสิบรายอะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่ไปอยู่ที่รพสตอีกห้ารายนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าทุกคนก็คือไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรใช่ไหมคะ
ครับ แต่ว่ายังไม่ ครับทุกคนยังปลอดภัยฮะไม่มีเสียชีวิตครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าตอนที่เอ่อควบคุมเหตุมีกู้ภัยท่านหนึ่งได้รับบาดเจ็บเหรอคะ อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
อันนั้นอาจจะโดนสะเก็ด
ค่ะ
เล็กน้อยนะครับ
ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ
ครับปลอดภัยฮะไม่ไม่มีอะไรครับ
ค่ะเอ่อเห็นบอกว่าที่มีการเอ่ออพยพประชาชนไปนี่คือสองหมู่บ้านหรือเปล่าคะท่านท่านรองผู้ว่าคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในในแนวที่จะกระทบกับ สารควันนะฮะป้องกันไว้ก่อน
อืม
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับเราเราเราดูทิศทางลมแล้วเราก็ตีรัศมีที่ที่จะได้รับผลกระทบได้แจ้งเตือนแล้วก็อบต.ก็นำรถมาช่วยกันขนฮะ
ค่ะ
อืมครับครับ
ก็คือถ้าเกิดพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบปุ๊บเราก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วใช่ไหมคะนะกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆอืม
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ประชาสัมพันธ์กำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
อืม
ก็จะไปเคลื่อนย้าย ทีนี้จุดอพยพอยู่ตรงไหนอะคะ ที่ดูแลกันนะคะ
ก็ อยู่ที่อบต.ฮะ
ค่ะ ค่ะ
อบต.ครับ
อืม อยู่ที่อบตเลยใช่ไหมคะ ซึ่งก็สามารถมีพื้นที่รองรับได้ดูแล
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับครับ
ประชาชนได้ทุกคนก็คือยังมีกำลังใจปกติไม่ได้มีความกังวลอะไรใช่ไหมคะท่านรองผู้ว่า
ครับเนื่องจากว่าโรงงานนี้มันเป็นโรงงานที่ปิดไปก็เลยไม่มีคน
ค่ะ
ครับ
ที่ได้รับผลกระทบฮะ
ครับ
พูดถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการนิดนึงค่ะ เราเห็นภาพข่าวนะคะ เมื่อช่วงบ่ายที่ท่านรองผู้ว่าเองแล้วก็เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานไปนั่งประชุมไปหารือกันที่บอกว่าเหมือนจะมีการถอนกำลังจากในช่วงแรกเพื่อมาวางแผนกันใหม่อันนั้นในการขั้นตอนการดำเนินการมันเจอปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงบ้างคะอยากให้ท่านรองผู้ว่าได้เล่าสักนิดนึงอะค่ะ
อืม ครับ
ครับ ช่วงแรกเนี่ยการดับเนี่ยไม่สามารถดับด้วยน้ำได้เนื่องจากว่าเกรงว่าเมื่อไปทำปฏิกิริยากับสารเคมีเนี่ยมันก็จะเร่งปฏิกิริยาต้องใช้โฟมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้โฟมเนี่ย มันก็มีจำนวน จำกัด
อืมอืม
ครับ
ของอปทที่ได้รับมาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ได้มอบให้ครับตอน
ค่ะ
ได้ประชุมกันแล้วก็ได้ประสานงานจากทางท่านผู้ว่า ก็ ให้ดำเนินการ ประกาศภัยพิบัติ
ครับ
ก็จะทำให้เราสามารถได้นำสารเคมีมาใช้ได้ ดับนะฮะ
ครับ
ก็ทำให้มีกำลังใจแล้วก็ทีมงานเนี่ยนำโฟมจากแหล่งต่างๆเข้ามาเตรียม cover แล้วก็การดับเป็นให้เป็นจุดๆไปแล้วครับตอนนี้
อื
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ม ครับ
การเข้าก็มันก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยฮะเพราะว่าสารเคมีบางทีเป็นถังสองร้อยลิตร
ค่ะ ค่ะ
ครับท่าน
เข้าไปเกิดระเบิด ตูมขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะอันตรายฮะก็ต้องต้องวางแผน
อืม
เข้าไปเป็นจุดนะตอนนี้
อืม
อืม
ก็คือ
ครับผม
ง่ายๆว่าเหมือนกับ
ผมผมอยู่หน้างานนี้ก็ก็ยัง
ค่ะ
ยังมีบางส่วนที่ ที่ปะทุขึ้นมาฮะเนื่องจาก
โอ้
โอ้
เป็นกาก
ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะ
งานมันมันเป็นปริมาณที่เยอะฮะแล้วก็ตัวสั่งปิดไป
อืม
ค่ะ
ครับผมท่านรองครับแล้วอย่างอย่างวันนี้ที่ทาง ศูนย์ควบคุมมลพิษจังหวัดระยองเองก็มีการลงพื้นที่ติดตามเนี่ยเท่าเท่าที่ติดตามจากข้อมูลแล้วเนี่ยในในเรื่องของ ผลกระทบเรื่องของคุณภาพอากาศนะฮะจากตรงนี้เนี่ยท่านรองพอทราบไหมครับว่าทาง ศูนย์ควบคุมมลพิษจังหวัดระยองเนี่ยได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรบ้างครับสำหรับเรื่องนี้
ครับ วันนี้ประชุมกันทางศูนย์กรมควบคุมมลพิษก็ได้รายงานว่าค่าต่างๆที่ตรวจวัดได้ในรัศมีเนี่ยยังไม่เกินค่าที่อาจเป็นอันตรายครับ
ครับ ครับ
และอันนี้ก็ได้แจ้งไปบอกให้วัดทุกระยะแล้วก็รายงานมาในกลุ่มไลน์ที่อ่าเอ่อ อ่าบัญชาการนะครับ
ค่ะ
ครับ อืมนะ
ค่ะแต่ก็ตอนนี้คือไปตรวจอยู่เป็นระยะระยะแต่ว่าค่าอะไรก็ยังไม่เกินยังปกติอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
อืม
ครับครับ ส่วนแผนการนะท่านรองถ้ากรณีเนี่ย เหตุล่าสุดเนี่ยตอนค่ำเนี่ยถ้าสงบลง ในในส่วนของการดำเนินการวันวันพรุ่งนี้เนี่ยทางศูนย์เองจะมีการวางดำเนินการอย่างไรต่อครับท่านรองได้มีการวางแผนไว้เบื้องต้นไหมฮะ
ครับ ก็พรุ่งนี้ก็ถ้าเกิดสงบในคืนนี้ทางพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะประกาศ แล้วก็กันพื้นที่ไม่ให้มีการเข้าออกนะครับแล้วก็ประกาศเขตเพลิงไหม้
ครับ อืม
อาคารแล้วก็ ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บข้อมูล
ครับ
แล้วก็ตรวจสอบสาเหตุต่อไปครับ
อืมค่ะนะคะก็เอ่อทราบว่าคืออย่างที่ท่านรองผู้ว่าบอกว่าโรงแรมแห่งนี้ไม่คือถูกปิดอยู่ไม่ได้มีการดำเนินการกิจการถูกต้องไหมคะ
อืมครับ
ใช่ครับ
อืมส่วนสาเหตุก็คงจะต้องไปดูว่ามันเกิดจากอะไรอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะนะคะก็มีหลายๆคนนะคะที่อาจจะติดตามข่าวแล้วก็แสดงความเป็นห่วงแล้วก็ถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะในพื้นที่ของจังหวัดระยองเองเนี่ยมีโรงงานที่เป็นลักษณะแบบนี้โกดังที่เก็บพวกกากอุตสาหกรรมแบบนี้เยอะหรือเปล่าแล้วจะเราหลังจากนี้จะมีมาตรการยังไงอะคะ
อืม ครับ อืมฮะ
ครับ เท่าที่ทราบเนี่ยมีโรงนี้ฮะที่เป็นโรงที่ใหญ่
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับเก็บเก็บ ทั่วจังหวัดนะฮะเป็นโรงงานที่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาตรการต่อไปเนี่ยคงจะต้องต้องวางแผนมาให้มีใน ในรัศมีนี้อีกต่อไปครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้สั่งปิดไปที่นี่
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ก็มาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
แล้วก็ทางทาง
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม นะคะนะคะก็คือวันนี้เจ้าหน้าที่คืนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานกันต่อเนื่องนะจนกว่า
ยังยังอยู่ฮะ
สถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติถามนิดนึงท่านรองผู้ว่าไปบัญชาการอยู่ตรงนั้นมีกลิ่นมีอะไรไหมคะจะแบบได้รู้สึกไหมคะตอนนี้ต้องใส่หน้ากากด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ผมตอนนี้ผมใส่บ้างถอดบ้างฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนถอดก็ไม่ได้กลิ่นอะไรนะฮะ
อ๋อค่ะ
อืมครับๆอา
นะแต่ก็ป้องกันไว้นะคะท่านรองผู้ว่าเป็นห่วงนะคะค่ะเพราะว่าบัญชาการกันอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมด่วนๆคงจะได้ติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณท่านรองนะคะ
แต่ป้องกัน ครับ
ขอบพระคุณท่านรองด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ